นี่นะคะเพื่อนๆข้าวทอดที่เราเตรียมไว้นะคะ ที่จะไปทอดเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็เจอกับปูเป้แม่บ้าน UK นะคะ เช้านี้ปูเป้ก็จะมาทำ เมนูเกี่ยวกับข้าวนะคะ ก็ที่ทำวันนี้ก็คือข้าวทอดสมุนไพรนะคะเพื่อนๆ ก็มีส่วนผสมดังนี้นะคะ ที่เราจะใช้มีข้าวสวยที่เรานึ่งสุกแล้วนะที่หุงสุกนะคะ เป็นข้าวสวย แล้วก็ทิ้งให้เย็นแล้วข้ามคืนนะคะ ค่ะ แล้วก็ หมูบดค่ะ มะพร้าวนะคะ เป็นมะพร้าวขูดนะคะ แต่ของปูวันนี้ใช้เป็นมะพร้าวขูดฝอยแห้งนะคะ แล้วก็ไข่ค่ะ ใบมะกรูดรสดี พริกแกงค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะตำเรียบร้อยแล้ว และนี่ก็ น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาว พริกไทย น้ำตาลค่ะ โอเคนะคะ ส่วนผสมก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือเลยค่ะ ก็นำส่วนผสมทุกอย่างที่เราได้นะคะ ลงคลุกเคล้าค่ะ นี่เลยค่ะ ใส่ มะพร้าวก่อนเลย ใส่หมูบดลงไปค่ะ ใส่พร้อมกันเลย พริกแกงค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ รสดีค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ใส่เครื่องปรุงที่เหลือลงไปเลย ซีอิ๊วขาวค่ะ พริกไทยนะคะ เพิ่มเข้าไป จริงในรากผักชีเราก็มีพริกไทยแล้ว น้ำตาลค่ะ ที่เราใช้ข้าวหุงสุกและข้าวทิ้งไว้ข้ามคืนนี้เพราะว่าเนื้อข้าวจะได้เม็ดข้าวจะได้ร่วนนะคะ เวลาทอดข้าวจะกรอบ แล้วก็ไข่นะคะเพื่อนๆ ไข่หนึ่งฟองค่ะ ใบมะกรูดค่ะ เพื่อนๆสามารถชิมรสได้นะคะ โดยเนี่ยใช้มือเราแตะๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ชิม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพักเขาไว้สัก10 นาทีนะคะ ค่ะ ระหว่างที่เราพักข้าวไว้นะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของแป้งค่ะ แป้งตัวนี้จะเป็นแป้งที่เราจะใช้ชุบข้าวเวลาทอดนะคะ เพื่อที่ข้าวจะได้ไม่แตกตัวออก ก็เป็นแป้งทอดกรอบทั่วไปนี่แหละค่ะ ผสมกับแป้งข้าวเจ้านะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนอะไรต่างๆ เดี๋ยวปูจะบอกไว้ที่ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยเข้าไปดูกัน นี่ก็มาเลยค่ะ มาผสมกันนะคะ คือทำไมถึงผสมแป้งข้าวเจ้าด้วย แป้งทอดกรอบนี่เขาจะกรอบนะคะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้านี้จะทำให้กรอบแข็งขึ้นมา ก็คือจะทำให้กรอบนานขึ้นค่ะ โอเคนะคะ น้ำเย็นนะคะ น้ำจากตู้เย็นเลย ผสมเขาค่ะ ก็ค่อยๆผสมนะคะ ทีละนิดไปก่อน เพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้แบบข้นเนาะ ให้เขาเหลวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการให้แป้งเขาจับหนา เราก็ทำเหลว แต่ถ้าหากใครที่ชอบแป้ง ที่เขาจับค่อนข้างหนา เพื่อนๆก็ ทำข้นขึ้นนะคะ แต่ของปูนี่จะไม่ให้แป้งเขาจับหนาค่ะ พอเคลือบๆนิดนึงนะคะ คือสำหรับเคลือบทอดนะคะ เนี่ยปูจะให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ เหลวประมาณนี้เลยค่ะ ที่ปูใช้นะคะ แต่ถ้าใครชอบเหนียวกว่านี้ก็ชอบให้แป้งจับข้างนอกหนาขึ้นก็ใช้ ข้นขึ้นนะคะ เนี่ยปูใช้ประมาณไหลแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราพักแป้งพักข้าวไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาปั้นก้อนเตรียมทอดนะคะ ก็ก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ตามเพื่อนๆชอบเลยค่ะ ปูจะทำเป็นก้อนกลมนะคะ แต่จะบีบลงให้เขาลักษณะทรง แบนนิดนึง เขาจะไม่หนามากนะคะ เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ ก็ สำหรับก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ นะคะเพื่อนๆข้าวทอดที่เราเตรียมไว้นะคะ ที่จะไปทอดเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราทดสอบนะคะว่าน้ำมันโอเคนะ น้ำมันร้อนละ แล้วก็จะให้เขาเป็นไฟกลางๆนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าไฟเขาแรงไป เดี๋ยว ข้าวเราจะ ไม่กรอบนะคะ ชุบแป้งพอเคลือบๆนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็พอเขาสุกนะคะกะว่ากรอบดีเราก็จะเอาขึ้นจากน้ำมันค่ะ พักใส่ตะแกรงไว้นะคะ ที่เหลือลงทอดต่อนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วข้าวทอดของเราวันนี้ ก็สามารถทานเป็นของทานเล่นได้นะคะ เป็นอาหารว่างยามบ่าย หรือว่าทานแทนข้าวก็ได้นะคะ บางคน หรือเพื่อนๆสามารถเอาไปทำข้าวทอดแหนมคุกต่อก็ได้นะคะ ค่ะ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปูเป้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ